แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวนะคะ การโอนเงินวันนี้ค่ะ 11 ธันวาคม 2564 พี่น้องเกษตรกรชาวนาทางภาคอีสานนะคะ ยังคงคึกคักรับการโอนเงินอย่างต่อเนื่องโอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวแบบอัตโนมัติเลยค่ะ และที่สำคัญค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่ร่วมแสดงความคิดเห็นแล้วก็แจ้งนะคะว่ามีอำเภอไหนสาขาอะไรบ้างที่โอนเงินแล้วค่ะ พี่น้องเกษตรกรทางจังหวัดภาคอื่นๆอำเภออื่นๆ หรือว่าหลายๆ คนที่รอคอยการโอนเงินก็จะได้รับการโอนเงินก็ไปตรวจสอบได้นะคะว่าเงินเข้าแล้ว ซึ่งในส่วนของวันนี้ค่ะ เรารวมแผนตารางการจ่ายเงินวันที่ 11 ธันวาคม 2564 ทั้งหมดเลยนะคะ ที่มีแผนการจ่ายออกมามาฝากคุณผู้ชม ทั้งจังหวัดใหม่ล่าสุดที่มีการประกาศแผนการจ่ายออกมาด้วย และจังหวัดไหนที่โอนเงินด้วยค่ะ ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan zap ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวก่อนที่เราจะไปดูตารางรวมแผนการจ่ายของพี่น้องเกษตรกรชาวนาทางภาคอีสาน 11 ธันวาคม 2564 นี้นะคะ รวมถึงจังหวัดใหม่ด้วยก็ร่วมแสดงความคิดเห็นก่อนเลยค่ะสำหรับการได้รับการโอนเงินและก็ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องนะคะ พี่น้องจังหวัดสกลนครค่ะธกส.สาขากุดบาก สาขาภูพาน ตอนนี้เงินเข้าแล้วนะคะ ที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ สาขาพุทไธสงเงินก็เข้าแล้วค่ะ ตามมาด้วยพี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ แจ้งเข้ามาในช่องว่าได้รับเงินแล้วค่ะแอดบางส่วนยินดีด้วยนะคะ แล้วก็สกลนครค่ะ วานอนนิวาสเงินเข้าแล้วค่ะคุณผู้ชม ตามมาด้วยศรีสะเกษน้ำเกลี้ยงค่ะ นครราชสีมาบัวใหญ่อุบลราชธานีชัยมงคลยโสธรกุดชุมค่ะ ของชัยกาฬสินธุ์ ขอนแก่นบ้านไผ่นะคะคุณผู้ชมอำนาจเจริญที่ธกส.พนานิคม นครพนมธกส.สาขาเมืองนครพนม จังหวัดสุรินทร์ธกส.สาขาปราสาท จังหวัดหนองคายธกส.สาขาโพนพิสัย จังหวัดบึงกาฬค่ะ สาขาโซ่พิสัยนะคะ จังหวัดนครพนมค่ะ เงินเข้าแล้ว จังหวัดอุบลราชธานีค่ะอำเภอเขมราชแล้วก็สกลนครอำเภอสองดาวค่ะเอาละค่ะ ใครที่อยู่อำเภอดังกล่าว จังหวัดดังกล่าวก็ไปกดเงินได้เลยนะคะคุณผู้ชมทีนี้เรามาดูแผนการจ่ายเงินกันค่ะ วันนี้นะคะ จังหวัดสุรินทร์แผนการจ่ายออกมาแล้วค่ะ คุณผู้ชม 11 ธันวาคม 2564 นะคะ ในส่วนของธกส.สาขาบัวเชษค่ะสาขาปราสาทสาขาปราสาทเมืองใหม่ที่ในส่วนของอำเภอปราสาทนะคะ แล้วก็สาขาพนมดงรัก สาขาไพรขลาค่ะ แล้วก็ที่อำเภอชุมพลบุรีนะคะ แล้วก็สาขาเมืองใต้ที่อำเภอเมืองสุรินทร์ค่ะ วันนี้ก็มีแผนการจ่ายออกมาแล้วพี่น้องเกษตรกรที่อยู่จังหวัดสุรินทร์ตามนี้เลยค่ะ ตรวจสอบเช็คสถานะสิทธิ์การรับเงินค่ะข้ามมาที่จังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดใหญ่เลยนะคะ คุณผู้ชมได้รับการโอนเงินค่ะ อุบลราชธานีมีธกส.สาขาดอนจิกเดชอุดม ตระการพืชผลตาลสุมนะคะ แล้วก็ทุ่งศรีอุดมรวมไปถึงสิรินธรค่ะ โอนเงินวันนี้เช่นเดียวกันค่ะ ที่จังหวัดสกลนครค่ะ มีในส่วนของธกส.
โพนนาแก้วนะคะธกสสาขาภูพานธกสสาขาวานอนนิวาสแล้วก็ธกสสาขาวาริชภูมิค่ะโอนเงินวันนี้เช่นเดียวกันข้ามมาที่จังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดใหญ่เช่นเดียวกันนะคะโอนเงินวันนี้ค่ะธกสสาขาพนมไพรพระลานชัยโพไซโพนทรายโพนทองและก็เมยวดีข้ามมาที่จังหวัดขอนแก่นนะคะวันนี้มีธกสสาขาบ้านไผ่หนองสองห้องค่ะบ้านฝางบ้านทุ่มน้ำพองโนนศิลานะคะตลาดกลางสินค้าเกษตรขอนแก่นแล้วก็ธกสสาขาโนนหันโนนทันค่ะคุณผู้ชมและที่ธกสจังหวัดมหาสารคามวันนี้ก็มีโอนเช่นเดียวกันค่ะธกสสาขาเชียงยืนตลาดวาปีปทุมธกสสาขาตากศิลาธกสสาขานาเชือกธกสสาขานาดูนค่ะจังหวัดกาฬสินธุ์มีโอนเช่นเดียวกันค่ะที่ธกสสาขาคำม่วงธกสสาขาโคกศรีธกสสาขาคลองชัยสาขาท่าคันโทนะคะคุณผู้ชมตามมาที่จังหวัดใหญ่อีกหนึ่งจังหวัดค่ะนั่นก็คือนครราชสีมาโอนวันนี้เช่นเดียวกันจังหวัดนครราชสีมาก็มีแจ้งเข้ามาแล้วนะคะว่ามีบัวใหญ่ค่ะซึ่งบัวใหญ่ก็โอนวันนี้นะคะในส่วนของการจ่ายเงินตามตารางการจ่ายเงินก็มีธกสสาขาบัวใหญ่สาขาบ้านเหลี่ยมสาขาประทายสาขาประธงชัยสาขาปากช่องสาขาพระทองคำสาขาพิมายสาขาลำทะแมนชัยแล้วก็สาขาวังน้ำเขียวค่ะพี่น้องจังหวัดศรีสะเกษค่ะได้ยินหรือเปล่าคะตอนนี้มีแผนการจ่ายวันที่11ด้วยเช่นกันนะถนนพระวิหารค่ะน้ำเกลี้ยงโนนคูนเบญจรักษ์ห้วยทับทันตอนนี้ศรีสะเกษแจ้งเข้ามาแล้วนะคะว่าที่ธกสสาขาน้ำเกลี้ยงโอนเงินแล้วค่ะตามมาด้วยที่จังหวัดใหญ่อีกหนึ่งจังหวัดนั่นก็คือจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะบุรีรัมย์วันนี้มีโอนที่ประโคนชัยประคำพระพลานชัยพุทไธสงแล้วก็เมืองตะลุงนะคะสำหรับจังหวัดที่ไม่มีแผนการจ่ายออกมาแยกเป็นอำเภอนะคะคุณผู้ชมแต่ว่ามีแผนการจ่ายเป็นในส่วนของภาพรวมของจังหวัดก็จะมีอุดรธานีมีหนองบัวลำพูนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของยโสธรด้วยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็อำนาจเจริญด้วยนะคะแต่ว่าแผนการจ่ายคุณผู้ชมต้องเช็คในส่วนของสมุดบัญชีเงินฝากนะคะว่าเงินเข้าหรือยังนะคะหรือว่าเช็คผ่าน
ค่ะ สำ
Line BAAC Connect ของทางธนาคารธกส.ก็ได้ค่ะบางทีแผนการจ่ายไม่มีออกมาแต่ว่าเงินถูกโอนเข้าบัญชีไปแล้วก็มีนะคะอีกเรื่องนึงค่ะสำหรับใครที่ได้รับการโอนเงินนะคะตั้งแต่วันที่9ถึงวันที่11ก็คือวันนี้ธกส.เขามีการอัปเดตสถานะของเว็บไซต์นะคะ http://co.inbaac.com แล้วค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวสถานะที่ขึ้นว่าสำเร็จนะคะให้ท่านรอตรวจสอบโครงการค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาทหรือว่าโครงการพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทนั่นค่ะในส่วนของการโอนจะเริ่มโอนนะคะ13 ถึง 17 ธันวาคม 2564 ค่ะนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาบอกถึงว่าไม่มีแผนการจ่ายก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องนะคะว่าได้รับการโอนเงินหรือยังจะได้ช่วยติดตามอีกแรงหนึ่งค่ะหากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ